สวัสดีครับผมแฟนเพจบอกเหตุเมืองแกลงนะครับตอนนี้แอดมินนะครับผมมาตรวจสอบนะครับผม มีเหตุเพลิงไหม้รถยนต์นะครับเป็นรถยนต์ กระบะนะ กระบะนะครับผมปิกอัพนะครับตอนนี้เพลิงกำลังลุกไหม้นะฮะตอนนี้รถน้ำ รถน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลบางหว้านะครับมาถึงที่เกิดเหตุก่อนนะครับทำการดับเพลิงไปก่อนนะฮะตอนนี้ของ รถน้ำของอบตทางเกวียนนะครับกำลังเดินทางมาในที่เกิดเหตุ นะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดแชร์กับแอดมินด้วยนะฮะส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับยังไม่ทราบสาเหตุอยู่ตรงช่วงบริเวณนะครับผมอ่าบายพาสนะแยกเจริญสุขนะครับเป็นศาลานะครับศาลาแยกเจริญสุขนะครับผม ตอนนี้รถดับเพลิงนะครับ standby จำนวนสองคันแล้วนะครับส่วนผู้ที่ขับขี่รถนะครับ อ่าไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้ออกมาจากตัวรถทั้งหมดแล้วนะครับผมออกมาจากตัวรถทั้งหมดแล้ว ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบนะฮะสาเหตุยังไม่ทราบใครที่ใช้ถนนเส้นนี้อยู่นะครับตอนนี้ปิดการจราจรก่อนนะครับผม ปิดการจราจรก่อนนะครับผมเนื่องจากกำลังทำการดับเพลิงรถนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีอ่า มีระเบิดด้วยนะฮะมีระเบิดเป็นระยะระยะนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับยังไม่ทราบรุ่นนะยังไม่ทราบรุ่นนะครับ ตอนนี้ทางดับเพลิงนะ อ่ารถน้ำดับเพลิงของบางหว้าแล้วก็ของทางเกวียนนะครับกำลังเร่งระดมฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำ น่าจะเป็นรถสี่ประตูนะส่วนยี่ห้อยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครับเพลิงลุกไหม้อยู่ในระดับ สี่นะฮะเพลิงลุกไหม้อยู่ในระดับสี่เลยทีเดียวตอนนี้บริเวณนั้น อ่าเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนะแอดมินก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้นะครับซูมเข้าไป นี่นะฮะยังมีไฟลุกอยู่นะครับอยู่ตรงบริเวณเครื่องยนต์ทางด้านหน้า นะครับมีไฟลุกอยู่นะอยู่บริเวณเครื่องยนต์ทางด้านหน้านะครับผม โอ้โห อันนี้เป็น อ่าเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันนะครับทันด่วนเลยนะครับผม ก็สอบถามจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับคาดว่าไฟน่าจะลุกไหม้มาจากช่วงบริเวณทางด้านหลัง ทางด้านหลังของตัวรถนะฮะหรือว่าน่าจะเป็นล้อรถยนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก่อนที่จะลามเข้ามาไหม้ในตัว ห้องเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ลุกลามไหม้ทั้งคัน นะครับลุกลามไหม้ทั้งคันแล้วนะครับยังไม่ทราบว่าเป็นรถ รุ่นอะไรนะฮะยังไม่ทราบว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะเพราะว่าสามารถออกมาจากตัวรถได้ทันนะครับสามารถออกมาจากตัวรถได้ทันนะฮะขณะนี้ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของรถด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของรถด้วยตอนนี้ทางเจ้าที่ก็กำลังระดมฉีดน้ำนะครับเพื่อดับเพลิงที่ลุกไหม้รถนะครับอยู่ขณะนี้นะฮะยังยังดับไม่สนิทนะฮะเห็นไหมฮะจะเห็นบริเวณด้านหน้าตัวรถนะครับผม ยังมีไฟลุกอยู่นะครับยังมีไฟลุกอยู่น่าจะเป็น ภายในห้องเครื่องรถยนต์เนาะ รุ่นรถยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ ยังไงระมัดระวังกันด้วยสำหรับคนที่ใช้ถนนขณะนี้การจราจรตอนนี้นะครับเป็นถนนสายบายพาสสามหกสี่แปดนะฮะบริเวณแยกเจริญสุขนะครับตอนนี้คือ อ่าปิดการจราจรก่อนนะชั่วคราวนะครับผม ปิดการจราจรชั่วคราวก่อนนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่นะฮะกำลังทำการดับเพลิงนะครับผม รถที่ ไฟลุกไหม้นะครับทั้งคันนะครับผมขณะนี้ไฟลุกไหม้ทั้งคันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวใครเข้าแล้วกดแชร์กับแอดมินด้วยนะฮะเป็นเหตุเพลิงลุกไหม้นะครับผมอยู่บนถนนสายบายพาสสามหกสี่แปดแยกเจริญสุขนะฮะ ดีครับ เป็นเศษเหล็กเลยยังไม่รู้รุ่นอะไรเลย นี่นะน่าจะเป็นสี่ประตูนะครับน่าจะเป็นสี่ประตูนะ ตอนนี้คนขับขี่ออกมาจากตัวรถหมดแล้วนะครับผม โอ้โห เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของรถด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้เจ้าของรถด้วย สาเหตุของการลุกไหม้นะฮะยังไม่ทราบนะครับสาเหตุของการลุกไหม้นะครับยังไม่ทราบนะครับผมขณะนี้นะ ตอนนี้การจราจรนะครับถือว่าปิดการจราจรนะปิดการจราจรนะครับผมสำหรับถนนสายบายพาสสามหกสี่แปดนะครับขณะนี้นะครับปิดการจราจรก่อนนะ ตรวจสอบสภาพรถนะครับรถจอดอยู่ตรงช่วงศาลาพอดีนะครับ จอดอยู่ตรงช่วงศาลาพอดี นี่นะฮะสวัสดีคุณอุบลศรีที่สุขสวัสดีแฟนเพจบอกเหตุเมืองแกลงทุกท่านด้วยนะ นี่ยังมีเพลิง ยังมีไอ้ที่ติดไฟนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับน่าจะเกิดการระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะจังหวะที่ อ่าเพลิงลุกไหม้นะฮะเกิดลุกไหม้ทั้งคันนะครับลุกไหม้ทั้งคันนะครับแล้วก็มีการระเบิดออกมาเป็นระยะระยะนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะครับ อ่ารถน้ำจาก ตำบลวังว่านะฮะรถน้ำของวังว่าแล้วก็ของทางเกวียนนะครับมาถึงที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ทำการเร่งดับเพลิงอยู่ขณะนี้นะฮะยังไม่ทราบว่าไฟที่อยู่ในห้องเครื่องดับหรือยังนะครับทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบนะครับอาสาสมัครกู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับผมกำลังตรวจสอบนะในที่เกิดเหตุนะครับผมส่วนผู้ขับขี่นะครับออกมาหมดทุกคนแล้วนะฮะสาเหตุของการลุกไหม้นะครับยังไม่ทราบ นะครับสาเหตุของการลุกไหม้ยังไม่ทราบนะฮะ เป็นเหตุที่เกิดอยู่ตรงถนนเส้นสายบายพาสนะครับผมสามหกสี่แปด นะครับสายบายพาสสามหกสี่แปดนะฮะ มาจอดรถนะ ตรงศาลาพอดีนะครับตรงนี้จะเป็นแยกเจริญสุขนะครับผมแยกเจริญสุขนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมการรายงานสดขณะนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มาระงับเหตุทันนะครับผมนี่นะฮะตอนนี้ การจราจรเป็นอัมพาตนะครับใครที่ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะฮะอ่าเป็นเหตุนะครับผมไฟลุกไหม้นะครับผมที่รถยนต์นะครับผม ที่รถยนต์กระบะเป็นกระบะสี่ประตู นะครับกระบะสี่ประตูนะฮะ เดี๋ยวรอให้ทางเจ้าที่ตรวจสอบก่อน นะครับ โอ้โห ไม่เหลือเลยนะครับภายในรถยนต์นะฮะเพลิงลุกไหม้ถึงระดับสี่ถึงระดับห้าเลยทีเดียว นะครับ โอ้โห สวัสดีครับ เป็นรถยนต์นะฮะสี่ประตูสีขาวนะครับ Isuzu D-Max นะครับผมสี่ประตูนะครับ หมายเลขทะเบียนนะมาดูด้านหลังนะครับจะมองเห็นหมายเลขทะเบียนนะครับของรถนะฮะเป็นหมายเลขทะเบียนสามทอผู้เท่าคอควายแปดสี่ห้าแปดกรุงเทพมหานครนะครับสามทอผู้เท่าคอควายแปดสี่ห้าแปด กรุงเทพมหานครนะครับส่วนผู้ขับขี่นะฮะออกมาจากตัวรถได้ทั้งหมด นะครับผู้ขับขี่ออกมาจากตัวรถได้ทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่รถนะครับผม โอ้โหทางด้านนี้ ทางด้านนี้ถือว่ายางรถยนต์นะครับไหม้หมดเลยนะฮะไหม้หมดเลย โอ้โหนะครับ คนขับอยู่ไหนยังไม่ทราบเลยนะฮะขณะนี้แต่ว่าสามารถหนีอ่าหนีออกมาจากตัวรถได้ทันนะครับคนขับหนีออกมาจากตัวรถได้ทัน นะครับ ก็ไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือเลยสำหรับรถยนต์นะครับเป็นรถยนต์ อ่ากระบะนะครับ Isuzu D-Max นะ สีขาวสี่ประตูนะครับสีขาวสี่ประตูหมายเลขทะเบียนนะครับผมสามทพทคควายแปดสี่ห้าแปดกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นเหตุ เกิดขึ้นนะตรงแยกเจริญสุขนะฮะแยกเจริญสุขนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลทางเกวียนนะครับ ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองเอ๊ะมันมีถ่าน
ผ่าน
มันมีมันใช่เขาขนถ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับ
โอ้ ถ่านนี่เอง เอ๊ะเรามีประกายไฟมั้งเนี่ยสงสัย
นะเพราะว่ามันตีลำลมมาครับ
เออ
เพราะว่าตีลมปุ๊บ
ลมมันเวลาเราขับรถมาใช่ไหม ถ่านเกิดความร้อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่งั้นก็เอาปุ๊กกี้บุหรี่สำคัญเหมือนกัน
อืม น่าจะน่าจะเพราะว่าเหมือนเขาขนขนถ่านมา แล้วว่าขับรถมาแล้วมันตีกับลมมานะ โอ้โห เจ้าของหนีทันหมด
ไหนเนี่ยเจ้าของเลย
อ่าเป็นถ่านเป็นถ่าน สงสัยแกจะขนถ่านมา
อ๋อก็เสื้อดำเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้น่าสงสาร
นั่นแหละฮะ โอ้ทั้งคันเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ผมยืนมองเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าไฟพลังงานมันระเบิดฝาเก็บระเบิด
อ๋อฝามันระเบิดก่อนใช่ไหม
เป็นไรนะ
มัน มันระเบิดเนี่ยเนี่ยเจ้าของเขา
ระเบิด
อืม
ขี่มาแล้วระเบิดเหรอ
ขี่มาแล้วระเบิดแล้วเขาเขาหยุดใช่ไหม
ก็เอาถ่าน จะเอาถ่านกลับไปใช้ที่รังสิตอ่ะ
ครับ
แต่แต่ออกจากสวนมาแต่เช้าอ่ะแล้วก็ไปอยู่ที่ แต่ไม่
อ่าแล้วมันเกิดได้ยังไงฮะ
ผมขับตามกันมาสองคันเนี่ย
ครับ แล้วยังไงฮะ
มันมีกลิ่นเหม็น
ครับเหม็นเหม็นจากตรงไหนครับ
เหม็นจากข้างหลังมาก่อน
ครับ แล้วพอเราจอดแล้ว
จอดเราผมคือมันเหม็นเสร็จผมหันมาดูตรงข้างหลังเอ้ามันมีเปลวไฟแล้วก็จอดรถแล้วก็ให้ลูกอะออกจากรถ
มามากันกี่คนครับ
สี่คน
ครับพ่อแม่ลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จากไหน
อ่ามาจากแหลมแม่พิมพ์
แล้วจะไปไหนครับ
จะกลับอ่าปทุม
บ้านอยู่ปทุม
ใช่ครับ
ขอขออนุญาตพี่ชื่ออะไรฮะ
อ่าชื่อสมโชติครับ
สมโชตินามสกุล
ชัยพรครับ
สมโชติชัยพรนะ
ครับผม
จะกลับปทุมนะ
ครับ
ขับตามกันมาสองคัน
ใช่
เรามาคันเรามาคันที่สองกันแล้ว
ผมมาคันที่สองผมตามเขา ตามเขาไปเรื่อย
แล้วมาจอดแล้วมาจอดใช่ไหม
ไม่จอดสิเพราะว่า
เราได้กลิ่นแล้ว
มันเริ่มได้กลิ่นถึงจอด
อ๋อตอนนั้นไฟยังไม่ลุก เฮ้ย
อ่าพอพอมันมีกลิ่นแรงๆก็ หันมาอีกทีนึงเอา
เราดูกระจักกระจกหลังใช่ไหม
ผมผมหันอย่างเงี้ย ไฟมันขึ้น
อ๋อขับมาแล้วไฟมันขึ้น
ใช่ครับ ตรงเนี้ยผมไม่เห็นนะผมผมเห็นว่ามันขึ้นตรงนู้นก่อนเลยผมเอาน้ำในในในรถสองขวดอะมาสาดมันก็ไม่ไหวแหละ
อ๋อ ไฟมันปะทุขึ้นมา เป็นถ่านกี่กี่ถุงนะที่ขนมา
สองถุง
สองถุงใช่ไหม อืมสองกระสอบใหญ่เลย
แต่ถ่านอะเอาขึ้นมาตั้งแต่เช้านะ
ถ่านเอาขึ้นมาแต่เช้าแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมันไหม้ได้ยังไง
ดูบุหรี่ป่ะ
ไม่มีควันไม่มีบุหรี่ไม่มีอะไรนะ
ผมไปแหลมเนี่ยเอาผมกินเบียร์แค่ขวดเดียวนะเพราะว่าผมต้องเดินทางกลับแหละ
อ๋อครับ
พาลูกเล่นพวกบานาลงบานาน่าโบ๊ทอะไร
อ๋อแต่เราไม่ได้ดูดบุหรี่นะ
ไม่ไม่สูบครับ
ไม่สูบใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคนะฮะ นี่นะครับผมก็ จากผู้ขับขี่นะฮะสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ขับขี่รถนะครับผมก็ทำการบรรทุกถ่านมาจำนวนสองกระสอบนะครับผม จากแหลมแม่พิมพ์เนาะเมื่อกี้จะกลับปทุมธานีแล้วก็ขับมาถึงที่เกิดเหตุนะมาด้วยกันสองคันนะครับผมแล้วก็ มองไปที่บริเวณด้านหลังด้านหลังกระบะนะฮะมองไปบริเวณด้านหลังกระบะก็มีกลุ่มควันแล้วก็มีไฟนะครับลุกขึ้นมานะครับก็เลยทำการจอดรถที่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็หนีออกมาจาก ตัวรถ นะครับแล้วก็หนีออกมาจากตัวรถได้ทันนะครับก็มาด้วยกันหลายคนนะฮะมาเป็นครอบครัวนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางผู้ที่ขับขี่ด้วยนะครับทางเจ้าของรถด้วยนะครับผม นี่นะฮะตอนนี้เหตุเพลิงไหม้ก็ทำการดับเพลิงนะครับสงบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่ทราบนะครับผมยังไม่ทราบนะครับอาจจะเกิดความร้อนหรือเกิดจากการประทุหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งเดี๋ยวต้องรอให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับผมทำการตรวจสอบนะครับ เหตุต่อไปนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับโชคดีที่เหตุการณ์นี้นะฮะก็คือไม่มี ผู้ที่สูญเสียนะครับหรือว่าเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับถือว่าคนขับก็ มีสติที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับคนที่ขับขี่รถ นะครับผม วันนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเดี๋ยวอ่าผิดถูกอย่างไรนะฮะเดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทำการสอบสวนต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เราก็พอจะ รู้คร่าวๆนะฮะแอดมินก็ ทำการสอบถามนะครับมาจาก ผู้ที่ขับขี่รถนะครับซึ่งเป็นชายนะฮะอายุประมาณนะครับสี่สิบ สามสิบสี่สิบนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เนาะที่ใส่เสื้อยืดนะครับผมสีน้ำเงินเข้มนะครับเป็นผู้ขับขี่มานะฮะก็ได้ให้ เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ประสบเหตุด้วยนะครับก็ ถือว่ามีสตินะครับแล้วก็มีไหวพริบที่ดีมากๆนะครับทำให้เนาะไม่มีการสูญเสียใดๆเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะ นี่นะครับตอนนี้การจราจรนะก็ ตอนนี้เปิด เปิดการจราจรให้กับ รถนะครับวิ่งผ่านไปผ่านมาได้นะหนึ่งเลนแล้วนะครับผมหนึ่งเลนแล้วยังไงก็ใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะครับผมระมัดระวังกันไปด้วยนะฮะระมัดระวังกันไปด้วยยิ่ง อ่า ความร้อนแบบนี้นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะความร้อนแบบนี้เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า มันร้อนอะนะครับก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะอาจจะเกิดจาก การปะทุ อะไรบางอย่างนะครับหรือแบบไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ทำการสอบสวนสืบสวนต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องให้ทางประกันเนาะมา ที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็มาเคลียร์ เหตุการณ์นะครับผมนี่นะฮะเป็นสภาพของบริเวณด้านหลัง ถ่านนะครับถ่าน สองกระสอบนะฮะถ่านจำนวนสองกระสอบสวัสดีคุณธงชัยมีแก้วสวัสดีคุณอุบลสิทธิสุขด้วยนะครับใครที่กำลังรับชมการรายงานสดของเราเนาะ ก็ ช่วยกันกดแชร์นะฮะช่วยกันกดแชร์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ นะครับช่วยกันกดแชร์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อ อ่าเปิดการมองเห็นนะครับให้กับเพจของเราด้วยนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะหารถ น้ำดับเพลิงของทางเกวียนนะครับจะทำการฉีดน้ำดับเพลิงอีกหนึ่งครั้ง บริเวณ ห้องเครื่องยนต์นะครับบริเวณห้องเครื่องยนต์เพื่อที่ให้แน่ใจนะครับว่าอาจจะไม่มีไฟปะทุขึ้นมานะครับจะไม่มีไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดด้วยเนาะ นี่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับทุกจุดทุกนายนะครับ แล้วก็ ที่ประสานเหตุแล้วก็มาช่วยเหลือกันช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุในวันนี้นะครับขอบคุณรถน้ำดับเพลิงของทั้ง เทศบาล ปีตำบลเมืองแกลงนะครับ ของทางเกวียนแล้วก็ของบางว่านะครับที่มาสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือในที่เกิดเหตุนะครับขอบคุณอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนายนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบเหตุด้วยนะครับยังไงใช้รถใช้ถนนนะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะแอดมินต้องขอจบการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ